เจ๊เข้าร้านกี่โมงเจ๊มีแฟนหรือยัง
เจ๊รับแฟรนไชส์เพิ่มไหมถ้าสนใจซื้อสูตรได้ไหมคะไม่เอาแบรนด์โทรศัพท์มาไม่ค่อยมีคนรับสายเลย เจ๊เปิดสอนออนไลน์ไหมเจ๊ซื้อแซลมอนมาจากไหน
สวัสดีค่ะ ก็คือแบบว่าช่วงนี้เฮ็ดก็ออกเนาะพี่น้องขาเฮ็ดแน่บ้านเฮาก็แบบว่าไถหน้าโหดนะคะพี่น้องขาเฮ็ดหน่อไม้ออกช่วงนี้เฮ็ดปวกเฮ็ดละโหกเฮ็ดเผิงแดงเฮ็ดเผิงนกยูงเฮ็ดดำเฮ็ดทานออกพี่น้องขายายสว่างส่งมาให้กินค่ะนะคะนี่ยายสว่างกับหน้าเพิ่นไปหาเฮ็ดมากค่ะส่งเฮ็ดของผมมาให้กินพี่น้องขาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ตำเจ้าพริกผงพี่น้อง อยากบอกว่า แซ่บ บอกยายอยู่ว่าอยากกินเห็ดดำ พี่น้องคะ เห็ดละโงกเนี่ยเห็ดดำแห่งแซ่บด้วยมันหย่ำปึดๆ อันนี้แกงเส้นเส้ไก่นะคะ แจ่วพริกผงง่ายๆพี่น้องขาเห็ดง่ายๆ อันนี้แกงแบบบ้านเฮานะแกงเห็ดมาเด้อใครอยากกินแกงเห็ดน้ำกัน แกงใส่ผักติ๋วอมลำ ยุกกับสีอยากแน่มันเห็ดมนไหม เห็ดละโงกพี่น้องขา หลายคลิปแล้วไผก็สงสัยไผก็ถามยายตอกแตก เจ้าสิมีผัวบ่ยายตอกแตกจะมีผู้บ่าวบ่ ขอตอบว่า ค่ะ กำลังคุยอยู่พี่น้อง มือได้กันสิว่าสู่ฟัง เมื่อนี้แกงตะกล่องกับแกงลูกน้องนะครับพี่น้อง เรื่องของเรื่องที่ฉันหิวเข่าว เมื่อคืนนี้เขาแกงเห็ดปวกแต่มันบดแสบบูม ล้มมาก ล้มมากพี่น้องค่ะ หน้าแกง เห็ดปวกสั่งบักงามหนึ่งเลี้ยหมู่บ้านเนี่ย มันบ่ผ่าน ขอกินแกงเห็ดก่อนเด้อ พี่น้องคะกับของบ้านเฮาเนาะ เห็ดนี่แพงกว่าหมูอีกด้วยพี่น้อง แต่ว่า ตาบไดิซื้อดอก เพราะว่าแม่รับไปหา ตอนเราอยู่อุบลพี่น้องเห็ดกระสลาย แกงใส่ผักติ๋วแกงใส่ผักอีตูพี่น้องขาแซ่บ แพ้เคยเห็นมึงไงอย่างแพ้เคยหาเห็ดแน่ ตอนนี้เขาจะมักไต่เห็ดพี่น้อง สมัยเป็นเด็กหน่อยไปเก็บเห็ดม้วนม้วน เอาอย่างมาแลกกับไปย่อมเลือกค่ะเพราะว่า มันแซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องขา สั่งอีแม่ไปอยู่ อยากกินเห็ดดำ พี่น้องเคยกินเห็ดดำบ่ เห็ดดำมันสะดอกนิดหน่อยไหมยำปุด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  แซ่บ ส่วนนี้กันนาลงไฮลงหน้าเนาะไถนาโหดโตกกา แต่ว่าบ้านแจ๊กอะเพิ่นวานเอา แกงเห็ดแซ่บอีหลีเด้อบูมเคยกินบ่
ไปกิน
กินเป็นด้วยเหรอ
เป็น
งงมาก คำถามที่จดมาไม่มีเลย
ไม่มีเลย
งงมาก แต่กล้องโสด แซ่บพี่น้อง แอบบูมจับให้หน่อย ไปเอาข้าวเหนียวให้แม่อีกหน่อย2 ห่อ แซ่บอีไหมเหรอ
หิวจริง
หิว แอมตักแกงเห็ดมาอีกครึ่งถ้วย แกงเห็ดแซ่บ
ทำเองเหรอ เดี๋ยวไปกินด้วย
บูมฉันทำอร่อยนะอาหารอีสานเนี่ย ฉันทำอร่อยมากอาหารอีสาน ฉันบอกเลย บูมว่าผู้ชายจะรักฉันไหม
รัก รัก
อ้าว ถ้าแกเป็นแบบว่าเราจะรู้ยังไงว่าแฟนเรารักเราบูมทำยังไงบ้าง ถามตากล้อง
จะรู้ได้ไงว่าแฟนรักเรา
ถามมึงก่อนอ่ะ
เขาก็จะใส่ใจเราโทรมาหาเราบ่อยๆ
อาทิเช่นใส่ใจบ้างโทรเรื่องการโทรอ่ะหนึ่ง
อยากเจอเราอยากไปเที่ยวกับเรา
อุ้ย
ถามว่าถามเป็นห่วงเราอะไรอย่างนี้
ต้องทักหาเรามึงทักหาเบลทุกวันไหมตอนมีแฟน
ทุกวันทุกวัน
หรอ จะไม่เคยมีแฟนแก ก็ต้องคอยดูนะแกเนาะ อุ้ย
มาเติมละ
ลูกน้องมาเร็วมากพี่น้อง
หิวข้าว ได้แล้วนะ
ใช่ไปแล้ว พี่น้องขาแสบอีหลี คนนี้บ่มีสาระแต่ว่าแสบ
อร่อย ต้องกินนะบู
ถ้าวันหนึ่งเขาแบบว่า บางคนกับเม่นพี่น้องบอกว่าสิมารีวิวหรือว่าสิมาหาผัวยังก็เหรอมีคำหนึ่งเลยนะ คำอยู่ เขาเรียกว่าอรรถรสในการกิน ตอนเย็นมีหอยนาตำหอยนา คำถามเหรอ
มีคนถามว่าเจ๊เปิดสอนออนไลน์ไหมอยากเรียนค่ะ
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนรวมกันมาให้ได้5 คนอะ รวมกันมาให้5 คน จะเปิดสอนให้ ออนไลน์มันก็เหมือนในคลิปปะ ถ้าออนไลน์เหมือนกันเลยนะ จริงๆอ่ะอยากให้แบบมาเรียนกับมือดีกว่าถ้าออนไลน์ดูในคลิปเลยที่เราลงไปนะบูมนึกออกปะ มันเหมือนกันเลย อยู่ที่วัตถุดิบในการใช้บอกเลย
เดี๋ยวจะมีคลิปสอนเพิ่มอีก อนาคต
สอนอาหารอีสานเนาะ เรื่องสอนส้มตำอ่ะคือบางคนอ่ะเราก็สอนได้แต่ว่าอยากให้ดูคลิปบางคนอ่ะบอกเลยว่าสอนไปหลายรุ่นมากแต่ว่า เวลาไปขายจริงๆอ่ะเอากำไรผิดไหมไม่ผิดแต่ของไม่มีคุณภาพ บอกเลยนะ เพราะว่าถ้าของคุณมีคุณภาพมันก็จะขายไม่ได้
อีกคำถามถามว่าเจ๊ซื้อแซลมอนมาจากไหนคะ
อ๋อใช่อยู่ แซลมอนสะพานปลาโลละพัน เนื้อล้วนโลละพัน ค่ะ สะพานปลาเลยจากบางรัก ฉันเห็นอยู่คำถามนี้ ราคาเธอจะร้อง
มันของดี
ไม่เพราะว่า แซลมอนเราแค่จะขายไม่ได้กำไรเลยนะอันนี้บอกตรงๆเลยนะ เพราะว่า ร้านเราอ่ะใช้แซลมอนไม่ได้ใช้ไม่ได้ว่านะไม่ได้ใช้ปลาเลยนะปลาเทาหรือปลาอะไรอ่ะมันจะต่างกันแกปลาเทาอ่ะ มันต่างกัน นะคะ แล้วคำถาม ร้านเจ๊อยู่ไหนอันนี้ถามบ่อยมาก แนะนำเลยหน้าเพจเนาะปักหมุดมาเลยและแซ่บนัวบันเทิงศิลป์พี่น้องค่ะปักหมุดมาเลยค่ะ แล้วก็เจ๊เข้าร้านกี่โมง วันธรรมดาแต่เข็ดงานพี่น้องเขาร้านหาโมงแรง เสาร์อาทิตย์ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่อยู่แล้วไม่ได้ไปไหนหรอกนะคะ ถ้าไปไหนก็คือไปงานศพบ้างไปนั่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นบ้างนิดหน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เยอะ อยากบอกว่าแกงเห็ดแซ่บอีหลีมื้อเนี่ย คำถามว่า เธอมีแฟนหรือยังกำลังคุยอยู่ค่ะ จะใช้คำว่าแฟนก็ได้แต่ยังไม่เปิดตัวนะ
มีคำถามถามว่า เจ๊รับแฟรนไชส์เพิ่มไหมคะ
รับค่ะแต่บางพื้นที่ลงไม่ได้ ถ้ามันเต็มลงไม่ได้
ทำยังไงบ้าง
ติดต่อหน้าเพจเลยค่ะแจ็คดิวเองทุกอย่างอยู่แล้ว บางคนพี่น้องขา มันลงไปแล้วมองนี่แต่สมัยอยากลงแข่งเขามันลงบ่ได้ เช่นอำเภอเมืองชลบุรีมีแล้วมันก็ลงบ่ได้พี่น้องขา ต้องไปลงหมองอื่น นะคะ โอ้กูแสบแห้งแอมอร่อยจริงนะแก
จะต้องตักไว้ละ ไม่ได้กิน
ใคร
แกงเห็ด
ตักไว้
ไม่ต้องตักไว้แล้วเดี๋ยวจะหมดแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
มันหากินยากบอกเลยแก
ใช่ตัก
คำถามต่อไปครับ ถ้าสนใจซื้อสูตรได้ไหมคะไม่เอาแบรนด์ครับ
สูตรไม่มีอะไรเลยคือมันต่างแค่น้ำปลาร้าอันนี้บอกตรงๆเลยนะคือถ้าคุณจะรู้เทคนิคอ่ะคุณดูเลยเทคนิคอ่ะแล้วคุณก็ไปทำแบรนด์ของคุณได้นะประมาณแบบนี้ เราขายเท่ากันสมมติแฟรนไชส์ 70,000เราขาย 50,000แต่เอาจริงนะ แล้วคุณของคุณจะใช้ยังไงอ่ะ นึกออกปะ แต่ก็ได้อยู่
ซื้อแต่สูตรแต่ไม่เอาแบรนด์
ติดต่อมาดีกว่าพวกแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ยติดต่อมาเลยดีกว่า
นี่ inbox มาแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเจ๊มาตอบนะอันนี้อันใหม่
อันใหม่เหรอ สูตรเราไม่มีอะไรมากบอกเลยนะว่าใช้ของดี ใช้ของดีเอาอะไรน้อยพอ แกงนี้ก็อร่อยอยู่นะอีสาน อุ้ยวันนี้จะเดินอาหารมาก
คำถามต่อไปโทรศัพท์มาไม่ค่อยมีคนรับสายเลย
ถ้าเสาร์อาทิตย์ยาก เอาหน้าร้านก่อน เสาร์อาทิตย์อาจจะยากเพราะว่าหน้าร้านมันแน่นเนาะบอกเลยนะ เบอร์หน้าร้านน่ะจริงๆแล้วถ้าลูกค้าหน้าร้านเนี่ยเราเอาหน้าร้านก่อนเรารับไหมรับแต่จะโทรติดยาก เพราะว่ายังไงรู้ปะ คนจะชอบโทรท่องเที่ยงถึงบ่ายสอง
โทรชนกัน
ชนกัน แล้วหน้าร้านยืนกันหน้าร้านขอเอาหน้าร้านก่อนเพราะว่าเราไม่ได้รับไลน์แมนเอาจริงๆนะเพราะว่า จริงๆแล้วว่า ถ้าหน้าร้านเยอะอะโทรศัพท์เราต้องเอาหน้าร้านก่อนไหมตามหลัก ร้านเราไม่ต้องเข้าระบบนะคะ แกเชื่อฉันสิฉันเข้าระบบตาย ออเดอร์ยกเลิกบ้างอะไรบ้างวุ่นวายมาก อุ้ย
ดีแล้ว
สี่ห่อ
กินไปแล้ว4 ห่อ
ต้องพอไหมลดความอ้วนอยู่
ไม่เป็นไรช่วงเช้ายังไม่เป็นไรกินลวก
ไม่ทันแล้ว
งงมาก ต้องมีคำถามมันต้องมีวันนี้แบบคลิปแบบสบายๆอาหารอีสานพี่น้อง ผู้ใดแบบว่าอยากกินอยากยังกะมาด้วยพี่น้องขาแหลดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์ค่ะสำหรับมื้อนี้แกงเห็ดกับแกงเส้นไก่ใส่ไก่มื้อนี้ขออำลาพาจากไปก่อนสวัสดีค่ะ แกอิ่มมากอร่อยด้วย สวัสดีค่ะก็นะคะร้านของเรานะคะเปิดทุกวันนะคะยกเว้นวันพุธนะคะวันธรรมดาเปิดประมาณ 5:30 นนะคะ 11:30 นนะคะถึงประมาณ 1 ทุ่มตรงร้านหยุดทุกวันพุธนะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์เราจะเปิดทำการก็คือ 9:30 ถึง 1 ทุ่มตรงค่ะร้านของเรานะคะ search ใน GPS มาเลยค่ะว่าแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์แรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์ค่ะแล้วก็จะมาถึงหน้าร้านได้เลยรถสามารถจอดได้ถึงได้เลยค่ะจะบอกว่าเสาร์อาทิตย์รถจะเยอะมากนะคะแนะนำถ้าเกิดขี่มาแล้วแบบ มันพอมีจอดได้ก็จอดแล้วก็เดินเอาค่ะ <laughs> จอดเหมือนไปดูหมอลำนะคะพี่น้องค่ะหมอลำเสียงอีสานอะไรแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะนะคะจะได้เลยกับฝากร้านเจ๊ต๊อกแต๊กนะคะและสำนักบันเทิงศิลป์นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องในเด้อค่ะอยากกินตำบักหุ่งแซ่บๆก็ออกมาอยากพ่อแม่ค่ะออกมาเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะและแลค่ะและแลค่ะ